สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทำกะทิสายบัวค่ะ เมนูง่ายๆ ใส่กะทิลงไปนะคะ ตั้งไฟให้เดือดเลยค่ะ ใส่นิดเดียวนะคะ คนๆๆไปเรื่อยๆค่ะ ให้กะทิเดือดค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะเตรียมตำพริกกระเทียมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปเราใส่เนื้อปลาทูที่เราแกะเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็รอให้น้ำมันเดือดนะคะ คนนิดหน่อยค่ะ พอเดือดแล้วเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ เอาตามที่ตัวเองชอบเลยนะคะ บางคนอาจจะชอบน้ำเยอะน้ำน้อย แต่ว่าสายบัวจะออกน้ำอยู่นะคะ สายบัวจะมีน้ำเยอะอยู่ค่ะ เราไม่ต้องเติมน้ำเยอะมาก ต่อไปเราใส่สายบัวลงไปเลยค่ะ ตอนที่น้ำเดือดนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปเลย บางคนอาจจะชอบสายบัวเยอะนะคะ บางคนอาจจะชอบน้อยค่ะ แล้วแต่สายบัวนี้เราหั่นเป็นท่อนๆนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปให้เดือดเลยค่ะ ลืมใส่ตะไคร้นะคะ ที่จริงต้องใส่ตั้งแต่ตอนใส่กับพริกกระเทียมนะคะ ปรุงรสด้วยผงชูรสนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลค่ะ ที่เห็นนี่คือใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ บางคนอาจจะเป็นน้ำตาลทรายได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปน้ำปลาร้านิดหน่อยนะคะ เพื่อความนัว บางคนอาจจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใส่นิดเดียวนะคะ ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็มค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ลืมไปนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกด้วยค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ สุดท้ายแล้วใบมะกรูดนะคะ เราฉีกใส่ลงไปเพื่อความหอมค่ะ เมื่อเราปรุงรสได้ที่เราก็ชิมนะคะ ได้รสที่ต้องการแล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงกะทิสายบัวค่ะ เมนูง่ายๆทำง่ายค่ะ แป๊บเดียวเสร็จแล้วค่ะ